ตั้งอย่างเงี้ยค่ะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเรื่อยๆ ดูว่าเขามีน้ำไหมนะคะ ว้าว เป็นผักชีในกระถางเริ่มต้นแก่แล้ว เราก็ถ้าไม่อยากให้เขาออกดอกเราก็ Jidapa Garden นะคะ วันนี้แนนจะมาแนะนำผักสวนครัวที่แนนปลูกไว้กินที่บ้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ปลูกแบบง่ายๆ ไม่มีพื้นที่ก็ปลูกได้ แดดไม่มีหรือมีแค่แสงสว่าง หรือว่าแดดครึ่งวันก็ปลูกได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าที่บ้านของแนนปลูกอะไรไว้บ้างที่เป็น ผักสวนครัวนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็มีกินตลอดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นขึ้นช่ายที่บ้านนะคะ ที่แนนเคยทำไว้นะคะ ที่เคยปลูกขึ้นช่ายในกล่องให้กับเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้กล่องขนาดเล็กนะคะ อยู่ที่บ้าน กอใหญ่มาก ก้านใหญ่มาก สวยมากเลย อันนี้ปลูกไว้ปีที่แล้วนะคะ ยังเก็บกินได้เวลาเราเก็บนะคะ ก็เก็บก้านข้างล่างค่ะ แล้วก็ยอดเขาก็จะแตกขึ้นใหม่เรื่อยๆนะคะ นี่ยิ่งเก็บยอดยิ่งสวยนะคะ นี่พันธุ์นี้ดีมากนะคะ กรอบมากหอมมากเลยนะคะ ตัวนี้ ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะคะ แล้วเขาก็ไม่ตายง่ายด้วยนี่ต้นเขาขนาดใหญ่เห็นไหมคะ เวลาเก็บนี่ก็ดึงออกมาเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะแตกยอดนะคะ สวยมากเลย ตัวนี้ยอดจะออกสีเป็นสีม่วงๆนะคะแนนไม่มั่นใจว่าพันธุ์อะไรที่แนนปลูกนะคะ สวยมากเลย มีแค่กล่องเดียวนะคะ อยู่ตั้งไว้หน้าบ้านตรงใต้ชายคานะคะ ริมระเบียงไม่ต้องใช้แดดเยอะก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ กรอบมากเลย เวลาทำกับข้าวนี่สดๆนะคะ ตั้งอย่างเงี้ยค่ะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเรื่อยๆ ดูว่าเขามีน้ำไหมนะคะ ว้าว รากเยอะมากแล้วน้ำลดลงเหลืออยู่แค่ครึ่ง ไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ แนนต้องมาให้น้ำเขาแล้วเนี่ยค่ะ รากเยอะมากเลยนะคะ อันนี้อยู่เป็นปีแล้วนะคะสำหรับขึ้นช่าย ใครจะปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ ปลูกรอบเดียวค่ะ คุ้มมากเลย สวยมากนะคะ สำหรับผักสวนครัวอีกตัวนะคะ นี่ให้ดูเลยมีรอยเด็ดด้วยนะคะ อันนี้เป็นหอมนะคะ ที่แนนปลูกไว้สำหรับกิน หอมปลูกไว้สำหรับกินใบนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เอาหอมมาเสียบไว้แบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงนะคะ แล้วอันนี้เป็นหอมแขกค่ะ ก็ได้นะคะ แบบนี้ อันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ อยู่ข้างบ้านแนนนะคะ เด็ด ถ้าปลูกลงดินเวลาเราเด็ดง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยเนาะ เนี่ยรอยเวลาเด็ดเป็นกินนะคะ แม่ก็เด็ดเป็นใบแบบนี้เนี่ยค่ะ เด็ดเป็นใบเขาเดี๋ยวยอดเขาก็แตกขึ้นใหม่เรื่อยๆเลย อันนี้เป็นผักสวนครัวนะคะที่ข้างบ้านของแนนนะคะ ส่วนอีกตัวนะคะ อันนี้เป็นผักชีลาวนะคะ อันนี้แนนเสียบไว้ในน้ำนะคะ น้ำใกล้จะหมดแล้วไม่ได้มาเติมน้ำให้นะคะ ชีลาวก็ปลูกง่ายค่ะ แนนเสียบชีลาวปลูกแบบไฮโดนะคะ ตัวนี้มีทั้งไฮโดแล้วก็ปลูกลงในกระถางค่ะ ของชีไทยนะคะ อันนี้กินจะหมดกระมังแล้วนะคะสำหรับชีไทย เหลืออยู่ไม่เยอะนะคะ เนี่ยเด็ดกินได้ตลอดเลย ต้นเขาเริ่มแก่แล้วค่ะ ต้นชีนะคะ ผักชีนะคะ อันนี้ชี แล้วก็ หอมเอามาวางไว้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกรากแบบนี้ค่ะ หอมปลูกง่ายนะคะ ข้อสำคัญเลยแค่อย่าให้ รากอย่าให้ต้นของเขาจุ่มลงไปในน้ำก็พอค่ะ ถ้าจุ่มลงไปในน้ำหอมเขาจะเน่านะคะ ว้าว ตัวนี้สวยมากเลย ต้นใหญ่แล้วนะคะ ถ้าอยากให้หอมตั้งตรงก็ต้องได้รับแดดนะคะ ได้รับแดดบ้าง ถ้าเอาไว้ในร่มเกินไปหอมเขาจะไม่สวยนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ต้นหอมเราสวยเราก็ต้องวางกลางแดดบ้างนะคะ ให้เขาได้เจอแดดอย่างน้อยครึ่งวันค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่คือปลูกผักกินในเมืองไม่ต้องออกไปไหนก็ได้นะคะ ถ้าเรามีผักสวนครัวแบบนี้ ติดบ้านไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าของผักชีนะคะ แนนเอามาเพาะไว้ในถาดหลุมแบบนี้พอเขาโตแล้ว เราก็แยกปลูกเขาจะได้กอใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นขึ้นช่ายที่แนนลงดินไว้ค่ะ แล้วก็ในมุมนี้จะเป็นมุมผักของแม่นะคะ ปลูกไว้ให้แม่นะคะ ก็จะมีจิงจูฉ่ายนะคะ อันนี้กินสดได้ จิงจูฉ่ายสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกใต้ร่มไม้นะคะ แนนเด็ดยอดไปเขาก็เนี่ยค่ะ ถ้าเราเด็ดยอดจิงจูฉ่ายเขาจะแตกกิ่งออกมาแบบนี้นะคะ แตกกิ่งออกมาแล้วก็เป็นพุ่ม เด็ดยอดเลยนะคะ ถ้าไม่อยากให้เขา ติดดอกนะว่าถ้าเป็นดอกเมื่อไหร่จิงจูฉ่ายจะตายนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้ต้นตอเขาตายต้องเด็ดยอดไว้แบบนี้นะคะ แตกกิ่งสวยเลย แล้วก็ปลูกใต้ร่มไม้ อันนี้เป็นมุมผักที่อยู่บ้านแนนนะคะ อยู่ข้างบ้าน หลากหลายมากค่ะ ก็จะมีผักแพรวนะคะ แล้วก็ชี อันนี้เป็นชีในกระถางของแนนนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ เป็นผักชีในกระถางเริ่มต้นแก่แล้ว เราก็ถ้าไม่อยากให้เขาออกดอก เราก็เด็ดไปกินนะคะ ทำน้ำพริกทำอะไรเป็นเครื่องหอมนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะคะ อันนี้ผักสวนครัวนะคะ ปลูกง่ายๆ มีกินตลอดนะคะ ไม่ต้องไปตลาดได้เลย ตัวนี้ก็เป็น ชีลาวนะคะ แนนเสียบไว้ ปลูกลงดินนะคะ ตัวนี้ชีลาวค่ะ ชีลาวยิ่งเด็ดก็แตกเหมือนกันค่ะ ไม่อยากให้เขาขึ้นดอกก็ต้องเด็ดบ่อยๆ สวยเหมือนกันนะคะ อีกตัวเลยอันนี้เป็น watercress นะคะ watercress ตัวนี้กรอบอร่อยมากนะคะ แม่ชอบมาก อันนี้แนนปลูกไว้ให้แม่ทานที่บ้านนะคะ กระเพราแดงนะคะ เราสามารถเด็ดยอดหรือกิ่งไปชำได้ค่ะ อันนี้ต้นเริ่มแก่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่อยากปลูกใหม่นะคะ เสียเวลาก็สามารถ เด็ดกิ่งนะคะ ไปเสียบปักชำได้ในดินชุ่มๆนะคะ เขาขึ้นเร็วมากนะคะ อีกตัวก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แมงลักนะคะ ปลูกติดบ้านไว้นะคะ แมงลักสามารถใช้กิ่งปลูกได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาในการเพาะเมล็ดนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครอยากมีผักแบบนี้นะคะ ลองปลูกดูนะคะ ไม่มีพื้นที่ก็ปลูกได้ นี่แนนปลูกริมระเบียงหน้าบ้านยังปลูกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของแนนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆมาทักทายช่วงวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแนนเข้าสวนแล้วแนนจะถ่ายคลิปผักให้ดูนะคะ